คิดถึงพิธา คนรุ่นใหม่ คิดถึงการเปลี่ยนแปลง ที่เขานำมาให้ คิดถึงความฝัน ที่เขาสร้างในใจ คิดถึงแสงสว่างในทุกสายตาของเรา เขานำการเปลี่ยนแปลงมาให้เราได้เห็น เขาพูดด้วยหัวใจทุกคำที่เป็น เขาคือความหวัง คือแสงที่ส่องแสง เขาส่งความรักมาให้เราเต็มใจ คิดถึงพิธา ทุกเช้าเย็น คิดถึงความฝันที่เขานำไปเปลี่ยน คิดถึงความกล้า ที่เขานำให้เห็น คิดถึงรอยยิ้มและความฝันใหม่ เมืองที่เราอยู่ เต็มไปด้วยปัญหา เอาแรงพิธามา สร้างความเปลี่ยนแปลง คนรุ่นใหม่รวมตัว สร้างความหวังให้เห็น สร้างโลกใหม่ด้วยกัน สู่ความรุ่งเรือง ถึงแม้เวลา ผ่านไปด้วยปัญหา เอาแรงพิธามา สร้างความเปลี่ยนแปลง คนรุ่นใหม่รวมตัว สร้างความหวังแรง สร้างโลกใหม่ด้วยกัน สู่ความรุ่งเรือง ถึงแม้เวลา ผ่านไปเร็วไป เรายังจำได้สิ่งที่เขาฝากไว้ ใจข้ามเวลา ความหวังจะไม่หาย ด้วยความรักความฝันพิธายังคงอยู่ คิดถึงพิธา ทุกเช้าเย็น คิดถึงความฝันที่เขานำไปเปลี่ยน คิดถึงความกล้า ที่เขานำให้เห็น คิดถึงรอยยิ้ม และความฝันใหม่ และความฝันใหม่
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่อุบลราชธานีนะครับปีนี้วันนี้เป็นวันที่ น้ำท่วมสูงที่สุดในรอบ 44 ปีของอุบลนะครับอยู่ที่วัดกุดคูณตอนนี้เนี่ยน้ำท่วมสูงกว่าปี 62 เรียบร้อยแล้วเมื่อปี 62 ผมก็ได้มาที่นี่นะครับตอนที่ยังเป็นอนาคตใหม่จำได้ว่ามากับคุณช่อพานิกานะครับก็มาดูศูนย์อพยพที่นี่ตอนนี้ผมอยู่กับคุณวิศรุตครับเป็นว่าที่ผู้สมัครเขต 1น้ำท่วมนะครับ ก็คุณวิศรุตก็พาผมเข้ามาดูในชุมชนข้างๆเป็นบ้านจัดสรรบ้านสวรักษ์ที่นี่ชื่อว่าชุมชน
กุแสนต่อครับ
กุดแสนต่อนะครับก็มาเรื่อยๆก็เจอกับชาวบ้านคุณลุงคุณป้าที่อยู่ตรงนี้แล้วก็เล่าให้ผมฟังว่าเสาที่ ทุกคนจะเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นเสาเตือนภัยน้ำท่วมนะครับแต่ว่าเป็นเสาเตือนภัยน้ำท่วมที่ไม่เตือนนะครับร้องเพลงชาติทุกวันพุธอย่างเดียว <laughs> แล้วก็ วันที่ 19 กันยาที่เริ่มจะมีน้ำท่วม 24 กันยาที่มีพายุเข้าก็ไม่ได้มีการแจ้งเตือนแต่อย่างใดนะครับแล้วก็มีเสียงกึกกักกึกกักนิดหน่อยก็เข้าใจว่ามอเตอร์อาจจะอยู่ใต้น้ำแล้วพอมอเตอร์อยู่ใต้น้ำแล้วอันนี้ก็ใช้งานไม่ได้ก็คงจะกลับไปตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับว่าณพิกัดนี้ GPS นี้เนี่ยใช้งบประมาณไปเท่าไหร่แล้วทำไมมันถึงได้ไม่ได้เตือนในช่วงน้ำขึ้นเพราะว่าอุบลครั้งนี้นี่ท่วมฉับพลันนะครับวันที่ 28 กันยาน้ำอยู่ประมาณ 6 เมตรกว่าถ้าวัดที่ M7 เนาะวัดที่เสรีประชาธิปไตยเนาะ แต่วันที่ 8 ตุลาเนี่ยขึ้นมา 11 เมตรกว่าแล้วแล้วก็แปลว่าน้ำขึ้นมาประมาณวันละฟุตวันละฟุตวันละฟุตเพราะฉะนั้นชาวบ้านเวลาย้ายก็ย้ายไม่ทันเพราะว่าพอย้ายปุ๊บก็ท่วมอีกย้ายก็ย้ายครั้งที่ 2แล้วก็ย้ายครั้งที่ 3อีกก็ย้ายทั้งหมด 3 ครั้งเป็นต้นอะไรอย่างนี้แล้วก็ตอนนี้ช่วงระหว่างน้ำท่วมเนี่ยก็คือห้องน้ำมีไม่พอก็คงต้องรีบจัดสรรในการที่จะให้ห้องน้ำชั่วคราวเข้ามาสู่ในพื้นที่เพราะว่ามีคนที่พิการแล้วก็มีเด็กเล็กแล้วก็มีผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงที่เข้าห้องน้ำยากก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับ